คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณสำอางอิ่มเอิบญาติรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณสำนางอิ่มเอิบญาติมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสำอางอิ่มเอิบญาติจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพรเพ็ญ ชาญพาณิชย์รับเป็นเจ้าภาพอ่ะก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณพรเพ็ญชาญพาณิชย์กันนะครับแล้วก็ช่วงเวลาจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วได้เลยครับ
ผมไปอินเดียเขาขายกำไร ผมก็ถามพวกเรานี่พวกเราซื้ออะไรถึงจะได้กำไร ต้องซื้อกำไรสิถึงจะได้กำไรใช่ไหม เพราะนั้น นะของที่สิ่งที่ใช้ดีที่สุดก็คือสตังค์ ฉะนั้นทุกวันเนี่ย นะฮะถนนทุกสายนะฮะ เป็นถนนที่หาสตังค์เท่านั้นนะครับ เรียนเพื่ออะไรครับ ให้ได้ความรู้สูงสูง ได้ความรู้ มากๆความรู้สูงมีความรู้มาก ไปทำงานที่ไหนเขาก็ให้สตังค์เยอะๆได้สตังค์มากๆใช่ไหมฮะ นั่นสตังค์ นะฮะ สตังค์ คุณแม่สุชาดายังต้องเอาไปชื่อ ชื่อแม่สตังค์นะ อ้าว เป็นของจำเป็นนะ เลยต้องเอาชื่อนี้ไปตั้งชื่อ คุณแม่สตังค์ เออต้องหาไว้เยอะๆ เพราะสตังค์ สามารถที่จะ เป็นที่พึ่ง นะฮะ ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ นะตอนมีชีวิตอยู่นี่เอาก็แล้วกันนะมีสตังค์แล้วก็เป็นอันว่า นะฮะอยู่รอดนะฮะทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นนะฮะ นั่นเราก็หาแต่เงินหาแต่ทองเพื่อที่จะได้ เอามาไว้จับจ่ายใช้สอย แต่ว่า เงินทองเป็น ทรัพย์ภายนอก เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นตอนที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้นนะครับ ตอนที่เรามีชีวิตอยู่นะ ความจำเป็นมาก แต่หมดชีวิตแล้วก็ สลึงเดียวก็ไปไม่ได้นะฮะ สับเปลือพยายามง้างมาใส่ไปให้สลึงนึงนะฮะ ไหนๆมีเงินตั้งหลายร้อยหลายพันล้านแล้ว ใส่ไปให้สลึงเนี่ย ไม่ใช่สับเปลือนะญาติ ใส่ไปสลึง พอจะจุดเพลิงเนี่ยสับเปลือล้วงเอาออกซะอีก อันนี้คือให้เราได้เข้าใจไว้ว่าสิ่งที่เราควรแสวงหา จำเป็นสำหรับชีวิต นะฮะ ตอนที่เรามีชีวิตอยู่คือสตังค์ เป็นคำศัพท์เก่าเลยนะฮะ คำศัพท์เก่าคำว่าสตังค์ ตอนนี้สิ่งที่เราควรที่จะแสวงหายิ่งกว่าสตังค์ เพราะไม่ใช่ใช้ได้เฉพาะในปัจจุบันนี้เท่านั้น ไม่ใช่ใช้ได้เฉพาะตอนที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้น แม้หมดชีวิตแล้ว ก็ยังติดตาม ไปถึงสัมปรายภพภายภาคหน้าด้วย ฉะนั้นตอนที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย แสวงหาสตังค์ด้วย ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็แสวงหาปัญญาด้วย เพราะปัญญามีความจำเป็นทั้ง ในปัจจุบันนี้ ในโลกนี้และในโลกหน้าอีกด้วย นี่ ขอให้เราได้เข้าใจอย่างนี้ ฉะนั้นความจำเป็นของชีวิตนะ ต้องหาสตังค์ด้วยหาปัญญาด้วย ถ้าไม่มีปัญญา นะฮะลัทนาวาชีวิตของเราก็จะเบนหัวลงต่ำ ทำบาปทำทุจริต โดยที่ไม่รู้ว่าผลของบาปผลของทุจริตนั้น ไม่ได้ทำให้เกิดความสุข นะฮะทำให้เกิดความทุกข์เข้าถึงทุคติอบายภูมิ อันนี้ครับ สำคัญอย่างมากถ้าขาดปัญญานะฮะ ขาดปัญญา แต่ที่ขาดปัญญาเนี่ยมันไม่ขาดเปล่า มันเหมือนกับ โลกใบนี้ นะ มีแสงสว่างอยู่ ที่ถ้าขาดแสงสว่างเนี่ยมันไม่ขาดแสงสว่างเปล่า มันมีความมืดเข้ามาปกคลุมทันทีนะครับถ้าขาดแสงสว่างนะฮะ จิตใจของคนเราและสัตว์ทั้งหลายเช่นเดียวกันนะครับ ขาดปัญญามันไม่ได้ขาดปัญญาเปล่า มันมีโมหะเข้าครอบงำควบคุมทันที นี่ครับ ฉะนั้นจึงเป็นภัยที่น่ากลัวถ้าขาดปัญญานะฮะ โมหะเข้าอาศัย ทลงโมหะเข้าอาศัยช่วงเวลาที่ไม่มีปัญญาประกอบ ทำความผิด ทำความชั่วทำบาปทำอกุศลได้ ทุกอย่าง ทั้งอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดนะนะ เรื่องของบาปนี่ ฉะนั้นก็ ภัยของชีวิตเนี่ยถ้าเราไม่เรียนเราจะไม่ทราบเลย ว่ามีอยู่ แต่เราทั้งหลายเนี่ยมีบุญ <coughs> มีบุญตรงที่ เกิดมาทันคำสอนของพระพุทธเจ้า นะฮะ แล้วก็ได้ศึกษาเล่าเรียน ธัมมะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนธัมมะ ธรรมชาตินะฮะ ศึกษาเล่าเรียนธัมมะ คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนให้รู้ ความเป็นจริงคือทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนให้รู้ความเป็นจริงคือเหตุให้เกิดทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนให้รู้ความเป็นจริงคือ นิพพาน พระพุทธเจ้าสอนให้รู้ทางปฏิบัติให้เข้าถึงนิพพาน สรุปคำสอนพระพุทธเจ้าให้ได้ เราจะเห็น ว่า <coughs> ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ซึ่งเป็นมรดกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ สืบทอดกันมา แต่น่าอัศจรรย์ตรงที่มรดกของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่สืบทอดกันมานั้น นะฮะไม่ใช่หยิบใส่มือให้ ไม่ใช่หยิบใส่มือให้นะ คำสอนพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์นะ ต้องสร้างบารมีให้ครบบริบูรณ์ ต้องสร้างบารมีให้ครบบริบูรณ์ แล้วก็บำเพ็ญเพียร แสวงหาได้ด้วยพระองค์เอง และการบำเพ็ญเพียรแสวงหาได้ด้วยพระองค์เองนั้น ไม่ใช่จะจุงมเหสีจุงพระราชบุตรไปหาเหมือนขุดเผือกขุดมันนะไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ ไม่ใช่เลยครับ ต้องสละ ราชสมบัติทั้งหมด สละพระราชบุตรพระราชธิดาสละแม้กระทั่งมเหสี โกนพระเกศาออก สลัดทิ้งซึ่งเครื่องคลุมห่มพระวรกายอย่างฆราวาสทั่วไป แล้วจึงออกแสวงหา สัมมาสัมโพธิญาณ หาด้วยตนเองนะฮะ ไม่ใช่กลางตำราหานะ นี่ฮะ หาด้วยพระองค์เอง เจอ เจอหาแล้วเจอเมื่อบารมีแก่กล้าเสียสละตามพุทธวิธี ที่ได้ทำสืบๆต่อกันมาแล้ว เจอพบ ฉะนั้นมรดกของพระเจ้าองค์ก่อน กับมรดกพระเจ้าองค์นี้ เหมือนกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนๆก่อนๆและก่อนๆเหมือนกันหมดทั้งหมด แม้พระมหาโพธิสัตว์ที่จะตรัสรู้ต่อไปข้างหน้าอีกสิบพระองค์ ที่พระพุทธเจ้าตรัสพยากรณ์ ตั้งแต่พระศรีอริยเมตไตร ก็จะเป็นธรรมะฉบับเดียวกันหมด แต่ไม่ได้ หยิบใส่มือให้นะ ต้องแสวงหาด้วย พระองค์เอง ตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง เมื่อตรัสรู้แล้วเหมือนกันหมดอีกเหมือนกัน ฉะนั้นพุทธมรดก มีอยู่ใน คำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เราจึงอยู่ในฐานะที่ ยังไม่เคยพบพระพุทธเจ้า แต่ว่าได้พบธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้เรียนศึกษา คำสอนของพระพุทธเจ้า ชีวิตหนึ่ง เรียนให้จบสักสูตรหนึ่ง นะฮะเรียนให้จบสักสูตร ไม่ต้องจบคัมภีร์นะฮะ ขณะคำสอนพระเจ้าเป็นคัมภีร์มีทั้งหมด สิบเจ็ดคัมภีร์ เป็นพระวินัยซะห้าคัมภีร์ เป็นพระสูตรซะห้าคัมภีร์เป็นพระอภิธรรมซะเจ็ดคัมภีร์ นะฮะ เจ็ดคัมภีร์ ทั้งหมดเนี่ย เวลาของชีวิตแค่เจ็ดสิบห้าปีเรียนไม่จบหรอกครับ แม้คัมภีร์เดียวก็เรียนไม่จบ แต่เอาสักพระสูตรนึงสูตรเดียวเรียนให้จบ อาสูตรแรกที่ควรเรียนที่สุด ท่านผู้ชมครับ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนาสูตรแรกชื่อว่า ธรรมจักรกับอวัตตนสูตร เรียนให้จบนะครับ นะฮะ จบด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจนะฮะ ไม่ใช่จบด้วยจำ เนี่ยหัวใจสำคัญตรงนี้ นั่นรู้และเข้าใจสักสูตรเดียวเท่านั้นนะฮะ โดยเฉพาะธรรมจักรกับอวัตตนสูตรเป็นสูตรที่นำชีวิตให้พ้นจากทุกข์ได้ นั้นถ้าหากว่า เบื่อทุกข์เหลือเกินนะฮะ นะฮะ ต้องเดินตามทางที่พระพุทธเจ้าปูเอาไว้ให้ นั่นคือธรรมจักรกับอวัตนสูตรทางที่พระเจ้าปูไว้ให้นี้ชื่อว่ามัชฌิมาปฏิปทา แล้วเดินตามทางมัชฌิมาปฏิปทาพ้นทุกข์ได้ เพราะพระพุทธเจ้าแสดงธรรมะนี้ครั้งแรกที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน แสดงครั้งแรก จบแรกมีพยานเกิดขึ้นหนึ่งองค์ นั่นคือรู้อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มา แสดงครั้งที่สอง เกิดขึ้นอีกองค์หนึ่งรู้แจ้งเหมือนอย่างกับพระพุทธเจ้าได้รู้มา คนฟังห้าคนพระพุทธเจ้าแสดงธรรมะห้าครั้ง ได้ดวงตาเห็นธรรมกันทั้งหมด ห้าคน นั่นคือประวัติของธรรมะที่ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้และสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม พระรัตนตรัยจึงเกิดครบสมบูรณ์ เกิดขึ้นครั้งแรกสองเลยนะฮะพระรัตนตรัยนะ เกิดขึ้นครั้งแรกคือ พุทธรัตนะ ได้แก่สัมมาสัมโพธิญาณ นะฮะ ประการที่สองคือธรรมรัตนะ นั่นคืออริยสัจสี่ สัมมาสัมโพธิญาณไปรู้แจ้งในอริยสัจสี่ นั่นคือ พุทธรัตนะ คือสัมมาสัมโพธิญาณที่เกิดขึ้นแก่เจ้าชายสิทธัตถะ ธัมมรัตนะคืออริยสัจสี่ที่สัมมาสัมโพธิญาณคือปัญญาเข้าไปอย่างรู้ สำเร็จเสร็จเป็นพระพุทธเจ้าด้วยรัตนะสองครับ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นั่นคือ ความเป็นพระพุทธเจ้าได้เกิดขึ้นและ ความเป็นธรรมะคำสอนพระเจ้าได้เกิดขึ้นครั้งแรก แล้วก็เดินทางไปอีก ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโล บางทีก็สองร้อย เก้าสิบ เจ็ดกิโลแล้วแต่ป้ายนะฮะ ไปแสดงธรรมะที่นั่น คือปัญจวัคคีย์ฟัง ปัญจวัคคีย์ฟังเกิดผู้รู้ตาม เกิดผู้รู้ตามเป็น พุทธเจ้าเกิดที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ธรรมะเกิดที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ผู้รับรองคือรู้ตามอย่างที่พระเจ้ารู้เกิดขึ้นที่ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสีพระรัตนตรัยจึงเกิดครบสาม พุทธรัตนะคือสัมมาสัมโพธิญาณผู้รู้แจ้งในอริยสัจสี่ ธัมมรัตนะคืออริยสัจสี่ที่สัมมาสัมโพธิญาณรู้แจ้ง สังฆรัตนะเป็นผู้รู้ตามเหมือนอย่างที่พุทธเจ้าสอน นี่คือพระรัตนตรัย นะที่เรารู้จักกันได้ดีแต่บางทีไม่รู้จักดี <laughs> อันนั้นมีวิธีเดียว ต้องเรียน ถ้าไม่เรียนก็ ไม่รู้ใช่ไหม ถ้าไม่ดูก็ ไม่เห็น ถ้าไม่ทำก็ ไม่เป็นอันนี้สูตรโบราณโบราณเขาสอนมา เราก็ต้องพยายามจำเอาไว้นะ เอาคราวนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย นะ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะ สัมมาสัมโพธิญาณเกิด นะฮะ พูดซะหน่อยนะดีอ่ะเพราะทุกท่านใหม่หมด สมมุติแล้วนะฮะว่าใหม่หมด ไม่มีคนเก่าเลย เพราะเก่าๆมันเป็น เออสนิม <laughs> พอใหม่ๆพอสใหม่หมดมันจุ๋มจิ๋มหมดเลย <laughs> ก็เลยต้องปูพื้น ให้เราได้เข้าใจว่าชีวิตเราเนี่ยมีบุญนะ เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธเจ้าถึงไม่พบพระพุทธเจ้าก็พบคำสอนของพุทธเจ้า ได้เรียนคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้รู้คำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเรียนรู้เข้าใจคำสอนพระเจ้าแล้วเราได้ทางสำหรับเดิน นะทางเดิน ไปสู่ความพ้นทุกข์ พ้นทุกข์ไม่ได้หมายถึงว่าพ้นจากหนี้จากสินนะฮะ ไม่ใช่หมายความว่าพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะ ที่จริงมันก็รวมไปด้วยแหละ พ้นทุกข์ในที่นี้หมายถึงพ้นจากขันธ์ห้า แต่ที่ขันธ์ห้าเราก็ไม่รู้อีกถึงบอกว่าต้อง เรียนในธรรมจักรกับวัตนสูตรซะ จะได้รู้ว่าขันธ์ห้าคืออะไร เพราะนั้นก็ มีวิธีเดียวชีวิตเรา มอบกายถวายชีวิตเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าสักสูตรหนึ่ง พอรู้ความเป็นจริงเพียงธรรมจักรกับวัตนสูตรเพียงสูตรเดียวนะฮะ เราก็จะเห็นว่าทุกสูตรเนี่ยไหลออกไปจากธรรมจักรกับวัตนสูตรหมดเลยนะครับ แม้สิ่งที่เราจะเรียนกันในขณะนี้ เราจะเรียนเรื่อง ปัญญา ที่จริงก็เรียนมาตั้งแต่วัน คราวที่แล้ว เวลามันหมดซะก่อน เวลาหมดหรือหมดเวลาก็ไม่รู้นะฮะคิดเอาเอง <laughs> ฉะนั้นวันนี้สมมุติกันเลยนะ ทบทวน นะฮะ ทบทวนเรื่องปัญญา เพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นเหมือนดังกับใหม่หมดเลย อันนั้นคนที่เรียนจากคราวที่แล้วก็ได้เปรียบหน่อย ใช่ไหม อ่า คนที่เรียนจากแล้วก็ได้เปรียบ เพราะการมาศึกษาธรรมะกันทุกท่านเนี่ย เหมือนนั่งกับเราเอาตะกร้ามาคนละใบละใบละใบ คราวที่แล้วก็ได้แจกกันไปแล้วใส่ตะกร้าตอนนี้ ท่านที่มาคราวที่แล้วก็เหมือนก้นตะกร้ามีอยู่บ้างแล้วนะ <laughs> <laughs> มีความรู้มีความเข้าใจเรื่องปัญญาอยู่ก้นตะกร้าบ้างแล้วนะฮะ ถ้าเกิดวันนี้เอาไม่หมดไม่เป็นไร นะฮะได้แล้วก็ได้อีก <laughs> เลยวันนี้เอามาใส่อีกก็ได้ความรู้ เพิ่มจากก้นตะกร้าที่มีมาแล้วอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ผมใช้คำว่าทบทวน เรื่องปัญญา ตั้งคำถามครับ วิธีเรียนธรรมะนะฮะ ตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบ ถ้าได้คำตอบแล้วแสดงว่ารู้แล้ว ตั้งคำถามแล้วยังหาคำตอบไม่ได้แสดงว่ายังไม่รู้ เมื่อยังไม่รู้ก็ทำไงครับ ต้องถามผู้รู้อย่าไปถามผู้ไม่รู้นะฮะ เออเดี๋ยวมัน ไม่รู้แล้วมันชอบชี้นะเยอะนะคนเราอ่ะนะ ใช่ไหมนะ เออเคยเจอไม่ไม่รู้เลยอยากชี้ ท่านอาจารย์พยอมไม่ใช้คำว่าอยากชี้ ท่านยังบอกว่าพวกนี้ไม่รู้เลยเสือกชี้ ผมชอบ ผมชอบท่านพูดอะไรได้ มันขำๆดีแล้วก็เรื่องจริงนะฮะ อย่างเราพูดแบบสุภาพว่าไม่รู้ก็ชอบชี้ แต่ของท่านไม่เอาท่านบอกไม่รู้แล้วเสือกชี้ ไปอินเดียต้องระวังนะฮะ นะอย่าถามทางกับคนอินเดียเพียงคนเดียวครับ ต้องถามหลายๆคน เราไปถามคนคนเดียวนะมันรำคาญว่าไปทางนี้แหละ <laughs> มันขี้เกียจอธิบาย มันบอกไปทางนี้แหละ รู้หรือไม่รู้ก็ช่างมันบอกไปทางนี้แหละ เอากว่าจะไปสังหรณ์ใจเอ๊ะมาตั้งเจ็ดสิบกิโลเลยเนี่ยยังไม่เห็นจะถึงสักทีเลย ลงไปถามนี่บอกคุณเลยมาแล้วนะ ต้นทางที่ที่ต้องมีสามแยกนั่นแหละโอ้โหต้องย้อนกลับอีกเจ็ดสิบกิโล เราจึงได้รู้ฤทธิ์รู้เดชของคำว่าพวกไม่รู้และเสือกชี้ <laughs> จึงต้องระวังนะ โบราณบอกว่าอย่าไว้ใจทางใช่ไหม <laughs> อย่าวางใจคน <laughs> แล้วจะจนใจเองจะห้อยโตงเตงเหมือนรังต่อแตน <laughs> ใช่ไหม <laughs> เช่นเดียวกันนะครับ <laughs> อย่าไว้ใจทาง <laughs> อย่าวางใจคนเดี๋ยวเราไปเจอคนประเภทที่ไม่รู้และเสือกชี้ขึ้นมามันก็เสียเวลานะ <laughs> ฉะนั้นก็ต้องถามหลายๆคน และก็ จะให้ดีก็ถามคนรู้ อย่าไปถามคนไม่รู้ นั่นเรื่องปัญญาเหมือนกันนะฮะ เรื่องปัญญาเนี่ยนะฮะ พยายามถามคนรู้นะ อย่าไปถามคนไม่รู้ เพราะคนไม่รู้มันก็ตอบตามภาษาของเขาที่ไม่รู้นะฮะ เรียนธรรมะก็ต้องถามคนที่ เรียนธรรมะคนรู้ธรรมะ อย่าไปเจอไปถามคนไม่รู้ธรรมะเดี๋ยวก็บอกก็ธรรมชาตินี่แหละอ้าวเสร็จเลย เสร็จเลยไม่ต้องเรียนมากเลย เจอต้นไม้ก็พิจารณาต้นไม้มันมีอนิจจังทุกขังอนัตตา นั่นแหละครับ คำสอนของคนที่เห็นธรรมชาติเป็นธรรมะ แท้ที่จริงแล้ว มันไม่ใช่มีแค่นั้นนะครับ นะอ้าวตกลงตั้งคำถาม แล้วก็หาคำตอบถามว่า ปัญญาคืออะไรยิงสรุปนะฮะสามคำถามเลยนะ ปัญญาคืออะไร ปัญญามีเท่าไร อะไรบ้าง แถมและปัญญาเกิดขึ้นได้ อย่างไร ท่านผู้ชมครับ เห็นคำถามแล้วหาคำตอบได้ หมุนคลื่นไปฟังเพลงเลยครับเพราะรู้แล้วนะฮะใช่ไหม ฟังเพลงได้เลยเพราะรู้แล้วนี่ แต่ถ้าอ่านแล้วมันยังไม่รู้อะไรเป็นอะไรอย่าเพิ่งหมุนเปลี่ยนช่องเปลี่ยนคลื่นนะ หาคำตอบให้ได้ครบ เพราะ คำถามนี้ จะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ไขไปสู่ ประตูความรู้ความถูกต้องนะครับ ตกลงฮะตั้งคำถามว่าปัญญาคืออะไร หาคำตอบ ผมหามาให้ หามาให้เลยนะฮะท่านไม่ต้องลุกจากที่ไม่ต้องไปหาตำรับตำรามาเปิดนะ ปัญญาคือความรู้แจ้ง รู้อย่างเดียวไม่พอนะฮะต้องแจ้งด้วย นะเข้าใจคำว่าแจ้งไหมฮะ ฟังเพลงผู้ใหญ่ลีเป็นไงฮะฟ้าแจ้งเป็นไงฮะ ต่อได้อีกนะ ฟ้าเห็นฟ้าแล้วนี่ ยังไม่ชัดเจนเพราะมันยังไม่แจ้งใช่ไหมฮะ ฟ้าแจ้งยังไม่พอนะต้องจางป่าง <laughs> ต้องต้องดูความนะฮะ ผมชื่น
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสำอางอิ่มเอิบญาติเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพรเพ็ญชาญพาณิชย์รับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณพรเพ็ญชาญพาณิชย์กันนะครับสำหรับ คืนนี้ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณสำอางอิ่มเกิบญาติและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง